มีคนแต่งตัวตามกูอีสัตว์มึงแต่งตัวเหมือนกูหรอก โง่นะมึงอะ หาแฟชั่นก็แต่งตัวอย่างนี้
อีกแล้วด่านนี้อีกแล้วฉันเกลียดเกลียด
เออเกลียดเกลียด
ออก
โรงพยาบาลบ้านป่าตึกบี
ใช่ออกด่านนี้บ่อยมากเลย
ก็ชั้นสองก็ชั้นสองนะ
ชั้นสามพี่อยู่ชั้นสาม
วันนี้วันนี้มันแบบ เป็นคิวของด่านนี้หรือเปล่า
เออ
อีเอกค่ะกูได้ยินเสียงเลย
โอ้ยอีเหี้ย เบื่อพี่เอกอ่ะอุ้ยมึงปิดทำไมอ่ะ มึงเง่าแล้ว <laughs> ติดบั๊กเลยอยู่ดิ
เดี๋ยวเขาบัฟก็ไม่มีใครเล่นแล้วล่ะ
อุ้ย
เขาบอกว่าเขาจะ nerf พี่เอกเรื่องตีไกลแล้วก็ nerf เบลด้วย
ช่วยด้วยอีเอกเอากู
โอ้ย
พี่ได้พี่ได้พี่ได้มึงจ้ามุลูมามุลูมุลูมุ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องภูมิไม่ต้อง
ลูกี เออไม่ต้องไม่ต้องก็ไม่ต้องนะ
รู้ปะ วันที่เปิด ตัวผีฮาร์ดล็อกเกอร์มีคนเล่นอยู่พันคน
ใช่ใช่
พันกว่าคน1,200
โดนได้ไงวะเมื่อกี้เนี้ยงง
เยอะมาก
ภูมิจะเอายันฉันไปไหนเนี่ย
เอาข้างบนเอา
หยอกเอ้ย ไปนู่นละ
เมื่อกี้เมื่อ
มามุดจีอะไรกันตรงนี้
อีเอกตีไกลมากเลยอ่ะเอ้าใส่สินกูเอ้า
หยอกติดแล้ว
อีเอกตีไกลมากสะพานอีเหี้ย
เย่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  เย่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 นะคะเออ
เอามาเอามาเอามา
ออกมาเลยกูอยู่ข้างบน
skin สวย
เฮ้ยใส่เออใส่ชุดแดงมาด้วย
สาปากแดง
โอ้ย
เยี่ยข่าวไปเลยอีเอก
<laughs>
อุ้ย ช่วยด้วย มันเอา หนู
ช่วยยังไม่ได้พิธีเลย
พิธีไม่เสร็จเลย
จ้าอีดอกแกไม่เซ็ตล่ะ
อ่ะอีอ่ะตัวอะไรมา
โอ๊ย
ตัวเอกไอ้ตัวเหี้ยมา
ส
โดนไหมพี่ตาโดนไหมโดนไหม
skin เหมือนใน GTA อ่ะปอ
ไปก่อน ปีกแดง อีปีกแดงนี่ใครวะภูมิวะหยอก
อะไรเหรอ
skin เขาเหมือนใน GTA เนาะ skin เนี้ยพวก GTA มันชอบแต่งหน้าแต่งตัวแบบเนี้ยกัน
พี่เอกตี พี่เอกตีไกลมากเลยอ่ะอีเอกอ่ะไม่เรียกพี่อะอีเอกแล้วกันอ่ะ
เขาลงข้างล่างแล้วเขาลงข้างล่างแล้ว
เธอก็เรียกเธอก็เรียกชื่อตัวละครไปเลย
เออ
ฮาร์ด
หน้าแดงสอง
ฮาร์ดล็อกเกอร์
ฉันก็ชอบเลือกชื่อตัวละครนะ
ยังไม่ทำพิธีเลย ภูมิแกมาเอายาไป
ไปเนี่ยไปเนี่ยกำลังเอาสูบยาอยู่กำลังสูบยาอยู่เออ สูบยาอีเหี้ยอยู่ดีเขายามา
นี่หากล่องทำพิธีหน่อยเดี๋ยวไม่เสร็จนะ
กล้องอยู่ไหนก็ไม่รู้
นั่นไงทูบ
อะไรอ่ะ
เห็นแล้วแล้ว
ทูบอยู่ตรงนั้น
กำลังเซตวิธีอะมันมาเอาอ่ะโอ้อีห่า ภาษาไทยนะอีห่าไปละ อยากจะด่าก็เจอมาไล่ล้อปั่นใจติดกับไก่ไก่อุ้ยอะไรก็ไม่รู้ มานี่ให้พวกยิงกีมาให้กูยิงยามามา
ดูเสียงเขาได้เหมือนคนบ้า
มียาปะดอก
แต่ตอนที่เขาพูดใน stream ก็อย่างนี้เลยนะตอนเล่นเกมเวลาเขาอุทานอ่ะ
อืม
เธอเจออันนี้ยัง
ยาหายไปไหนวะ
ใครสั่งไส้อั่ว
ยัง
โอ้ยอีควายเอ้ยยา
มึงก็ไปหาสิอีดอก
ตอนนี้
เออว่างั้นแหละ ขายโง่ตลอด <laughs> เดี๋ยวตอนแรก
กูจูอยู่กูจูอยู่อีดอกช่วยด้วย
ปล่อยไม่ต้องช่วยปล่อยไปเลย
อีปีกแดงใครวะเนี่ยมันเสลอตรงนี้ก่อน
ไม่รู้
ไปปักพี่ซีก่อน
อีปีกแดงแม่งป๊อตชิบหายเลยแม่งเข้าตู้ตลอดเลยง่วง
ใครโดนคีย์บอร์ด
โดนคีย์บอร์ด
ตีด้วยอุปกรณ์ใช่ไหม
อืม
ช่วยด้วย FC มาเข้าถ่ายรูป
ฉันเก็บฉันกดไม่เห็นโดนสีเขียวเลย
ยังไง
หน้าเทานั้นอ่ะ
เมื่อกี้คือเสียงเขาใช่ไหมเอออะ
เออ
เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ใครบ้านยาแล้วกูหายาไม่เจอคืออะไรวะ
ไม่ถูกค่ะไม่ถูก ยาอยู่ในห้องน้ำชั้นหนึ่งจริงฉันสวดอยู่
เอ้านึกว่าอยู่คนนั้น วิ่งไปไกลเลยกู
อีดอกมาอีกแล้วค่ะไม่รู้มาจากไหนนักหนาอีดอกเอ้ย
ว่า yuri ไปสูบยาก่อนนะที่ห้องน้ำ
ไปหายาทุกคน
ยาอยู่ข้างล่างพี่เห็น
ช่างกลหมีน้อยคือที่ไหนวะ
โอเค กูเจอแล้ว นู่น yuri สูบยาเรียบร้อยแล้ว <laughs> yuri บ้า
ทูบอยู่ข้างล่างนะอันนึง
โอ้ยไม่เอานู่นแล้ว แหม ทางการทำมาทำไม่เยก็ yuri โอ้ยมาเอากูบ้า เอา ไม่เจอกูไม่ได้แอบในตู้ฮัลโหลมานี่
สวดได้สวดนะเจ้ ฉันสวดอยู่ ข้างล่างมีทูบอยู่
โดนกล้องโดนกล้อง ไว้บล็อกไปเลย เฮ้เหล่มันเห็นแล้วพี่กี้ระวัง
อืม ยังอยู่ห่างพี่อยู่
มาเอากูสิ มาเอากูสิ
ดอกล่างทรงอีกแล้ว
มาเยกูสิ
ใช่
กดเกาะทำไมพี่เอก ฮะ มาเยกันสิมา
พี่เอกยีแล้วหนึ่ง
เยมา เออทำบ้าง
เออพี่เอกเขาเคยเปิดหน้าจริงป่ะพี่นิกกี้
ไม่เคย เคยเห็นครึ่งหน้า
จริงอ่ะไม่เคยเลยเหรอ
เคยเห็นครึ่งหน้าอยู่
โดนกล้อง โดนกล้องโดนกล้อง ควาย
ในทวิตแต่ก่อนเขาใส่แมส มีคลิปเดียวมั้ง ขนาดไปงานอีเวนต์งานอะไรเขายังใส่หน้ากากขาวไป
โหเขาแบบ
เอาไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
เออเคยเห็นรูปเดียว
มันเป็นเอกลักษณ์เขาเนาะพี่กี้เนาะ
โอ้ยมันแค้น
หลังจากที่มีคนรุมหน้าห้องน้ำเขาก็ไม่ไปอีกเลย
มันแค้น มันแค้นหนูมันแค้นหนู โอ้ยอีเหี้ยพี่กี้พี่กี้พี่กี้ระวังพี่กี้ระวังมันไปแล้วไปแล้ว
ที่อะไรฉันไม่ได้อยู่
ค่ะ
อันนี้99ใช่ไหมข้างล่าง
เข้าเก้าแล้ว
เออถ้างั้นจะไปปักข้างบน
เจ๊กี้เอาทูบให้ฉัน
เออ ไอเสือเพ่นเนี่ยฉันนึกว่าผีมา มันสะท้อนกับไอเนี่ย
เดินยังไงอ่ะเดินยังไงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง
เจ๊กี้ ก็พี่เอาทูบอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมฉันทำแบบนั้นไม่ได้อ่ะ
กวนตีนนะ
ทำยังไงอ่ะ
ไปปักไปปัก เดี๋ยวไม่รอดไปปัก
วายโดนกล้องไปเลยอีควาย
ไปเอาตะปูมายืนเอออะไรแถวนี้
ดูมันยืนคอเอียงดิตะกี้
จุกอยู่
เอออุ้ย อุ้ย มันคอเอียงได้ด้วย ไหน
จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่
ไหนกระโปรงน้ำเงิน
จุกอยู่
หล่อนคิดจะมา
ก็ลองทายดูสิ
อีดอกนี้ก็หายาทั้งเกม
เจ๊กี้
ว่ากูเป็นใคร
เจ๊กี้ต้องคลิกไอ้นี่ เออคลิกขวาคลิกขวาดิคลิกขวาเร็ว
คลิกขวา
ไปหาตะปูมา
ๆออกมา
ทำไม
โดนกล้องโดนกล้องโดนกล้อง อีเอกก็ลองทายดูสิว่ากูเป็นใคร
ขวาสิคลิกขวา
ใครยืนข้างหน้านิกกี้อะไปหาตะปูมา
อ้าว
คลิกขวาทำไม
ดอกบอก คลิกขวาอย่างนี้คลิกอะไรเนี่ย
จุกอยู่จุกอยู่เร็ว
มันหมุนน่ะมันไม่เดินอ่ะ
เธอโดนหลอกแล้วล่ะ
เฮ้ย
อุ้ยมันมากู
จุก ก็ลองทายดูสิว่ากูเป็นใครลองทายดูสิ
เหี้ย
เออลองเยดูสิ
ไปไหนอ่ะ
มาสิกูกลัวจะมึง
นะ
อ่ะโดนด้วย
โดนกล้อง คนเด้อๆนะมาตีลิฟต์ซ้ำด้วยอ่ะเมื่อกี้นะอยู่ดีกำลังลงลิฟต์อะคืออะไรวะ
มันเขาวิ่งวนทำไมอ่ะ
ไหมอีสัตว์บนตีนมึงอะ
วันนี้ค่ะ
จับเยเลยเนาะ
เอาเอา ไม่นะอย่าชักปลั๊กนะ
อุ้ยอุ้ย
ไป
อ้าว
เอาอีดอกไม่โดนไปหาตะปูมา
เขาจะเล่นกับพวกเธอเปล่าเขามาฟังเสียงพี่เอกเฉยๆหรือเปล่า
กีตาร์ช่วยด้วย
นี่ไงเจอตะปูแล้ว
อุ้ย หัวเราะทำเหี้ยอะไรไม่รู้อะ
มามามา ต้ามาลุมสวดต้า
อ่ะช่วย
เจ๊กี้เอาชั้นเอาสรุปเจ๊กี้เอาชั้นไหน
อุ้ยช่วยด้วย
ชั้นนี้สิบันไดสิ
โอ้ยมันซ้ำหนู อีห่า
เจ๊กี้เอาตะปูไป
อาเกตเวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ช่วยด้วย อีสัตว์
ตึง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 
อะไรอ่ะกีกระตุกเหรอฮะ
อุ้ยใครตายอ่ะ ใครตายภูมิเหรอ
น่าน่าจะกีกระตุกแหละภูมิ
เออ
<laughs>
ตึบตึบตึบ
กี คันกี โอ้ยเอามากับขโมยมาเลย
อ่านบ่อยอะไร อย่างพี่เอเอาไม้ไปยัดเลยนะก็พังละ โอ๊ย
อีคนนั้นไงอีที่หาแต่ยาทั้งเกมถามอยู่นั่นแหละ
จะมา <laughs> ยาอยู่ไหน
ใครอ่ะ
อีนั่นจะสูบยา
อืม
พี่กี้จุดอะไรเงี้ยนี่มันต้องสนใจอยู่แค่นั้นหรอกมันใจมัน
ไม่มันใกล้จะเสร็จ
อีเหี้ยน่ะ
มันถาม
แล้วภูมิ
มันถามตรงไหนเหรอ
มันพิมพ์บอกไงเธอ
ทำไมปอไม่เห็นเลย
เอา <laughs> โอเค number one <laughs> ไม่ที่มันมาหรือเปล่าวะ
มันเอากูมันเอากู
ตรวจอยู่
ก็ดู
เป็นอะไร
โนพี่เอเอามายัดกีมาเลยเจ็บ
แอบหรือเปล่าเธอ
เอา
อีภูมิเอ้ย
เอาเอา พี่กี้มันดึกแล้วไง
อุ๊ยคันมากคันเลย
อุ้ย ขัดกีมากคันเลย
<laughs>
ใช่ไหม
ก็งงว่าคันอะไรวะ จะไปเอาวิญญาณก่อนนะ
มัน
คันแบบโดนตีหลังไงเธอ
อ๋อ คัน
อย่าคนเจ็บอย่าไป
มึง ไป
พี่ไปเอาไป
อุ้ยคอเอียงอุ้ยน่ากลัวว่ะอุ้ยอีหมิงยูริเป็นอีหมิงร่างสอง
จุดจุดข้างบนหน่อยจุดพิธีหน่อย รู้แล้ว
อีกหน่อยอาจารย์
จุด อุ้ย
เก๋หน่อย
แตก
กำลังเอ้ยทำใจกันเหมือนกันกำลังจุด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 
เขาเป็นอะไรวะ
โอ๊ยขาดกีเลย
อุ๊ยใครทำไปที่แตกไว้อ่ะ
เออผีกลับไปผีกลับไป
ไม่รู้อ่ะใครทำได้ไม่รู้
เมื่อกี้อุ้ยไม่ผีมาไล่พี่อุ้ยกลับไป
กลับเหรอเอากลับเหรอ
อุ้ย
สวดนี่เข้าไปที่สวด
ไปเลย
พวกมึงเร็วๆมาไล่ฉันฉันมาขึ้นชั้นสาม เออ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ย่อ
ไม่มีไอ้นี้เลยอ่ะอย่าสวดเด้ออย่าสวดเด้อสูอ่ะ
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ช่วย
มึงมันต้องช่วยกูก็ได้อะ แหมอีเอกมานี่ เออโดน โดนฟาดไปเลย ก็โดนฟาดไปเลย เจ็บไปสิ เออฟาดไปเลย อุ้ย
ตีดิตีดิตีดิกู นั่นแหละไปไปไป
กี อุ้ยโดน เสิร์ฟกีหน่อยเว้ย
กลัวจะตุย
พี่เข็มอ่ะพี่เข็ม เข็มนี่นะ
เม้มปาก เธอไปตีผีอีกดิ
เฮ้เอาลูก
อีบ้าฉันจะขิด
นู่นเข็มอยู่นู่น
ไม่ เอาก่อนพี่เปรี้ยวก่อนไม่เร็ว
ไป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 
ฉันอยากฟังเสียงเธอไปหาผีดิ
ๆมึง จึง
หมอนีเนหายกาปิเจ อุ้ย อีเอกอุ้ยมันมาแล้ว มาเยกันเถอะ ไม่เจออะไรเลยอ่ะ เนี่ยหัวเราะอีกแล้ว เออ ขายขำตลอดพี่เอก
เธอมันไม่โดนอ่ะ
ไม่โดนเหรอ
อีเอก
สาดน้ำมนต์ไม่โดนเลยอ่ะ
หาของก่อน
หาของก่อนไม่ไหวเอามาหาของ
อืม เขาจะขิดแล้วนะตัวเขาแดงแป๊ดเลย
ใช่
ช่วยด้วย แหมมันเป็นตีตู้
เอฟหน่อยเอฟหน่อย
อยู่ที่เดิมใช่ปะ ปาปาต้า แล้วพี่เดี๋ยวพี่แทงเองแกอย่าเข้า
กูจะฟาดให้มันโท
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ยตามกู
ไอ้ที่ดีโดนตะกี้
จะท้ายน่ะ
มึงนี่
ใกล้แล้วเร็วๆอีกนิดนึง
เอา
เนี่ย จะรีบไปไหนแล้ว โอ้ยน่าสงสาร
ต้นเกมทำอะไรไว้กับใครคนนั้นว่าเราชำระคาน แขนโอ๊ยคาน <laughs> ชำระคาน เออ เดี๋ยวคานมาจากไหนก่อนหนู
โอ๊ย จะเล่นโหดจังวะ
ใครหัวเราะวะ
ไทยอะเออถ้าโอเคครับ
ฉันเอง